สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วประกอบด้วยกำลังพลจำนวน 5 นาย รถยนต์กึ่ง บรรทุกขนาดเล็กนะฮะออกสำรวจระดับน้ำในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสภาวะปกติแล้วก็เตรียมความพร้อมของกำลังพลยานพาหนะและยุทโธปกรณ์อยู่ที่ อำเภอวังสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเย็นอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ